เย้ยืนแอคว่ะโคตรเท่อะนี่คืออะไรยืดเคยืดเคเอาเรื่องว่ะเกมแม่งดีว่ะเฮ้ยรถกระจกว่ะเอาว่ะเปิดกระจกสิครับไม่ธรรมดานะเสียงรถเนี่ย โอ้ยมีรอบตัดด้วยว่ะ โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AiBoxzTV และในวันนี้เรามาอยู่เกมเชี่ยหรือว่าชื่อมันออกเสียงยากๆ carrosrebaixados online นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะเป็นเกมที่ถ้าคุณจะซื้อรถเนี่ยมันต้องดูโฆษณานะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะหามาให้ดูสักคันหนึ่งแล้วกันเอาเป็นวัยรุ่นไทยแล้วกันนะทุกคนเอาเป็นบาซิ่งอันคันที่2แล้วกันมา นี่นะครับกดปุ๊บแม่งจะเด้งมาโฆษณาแล้วเราก็ต้องรอมันถึงจะได้รถโอเคแล้วเราก็จะได้รถมากดเลือกไปเลยดูรถเราสิ <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะแต่งรถให้ดูเลยแล้วกันนะอันนี้คืออะไรวะอุ้ย นี่เป็นลายอยู่ต้องเสียเงินครับช่างแม่งแก้ไข ว่าเราจะเลือกแม็กก่อนแล้วกันนะทุกคน เฮ้ยทุกคนแม็กนี้มันเหมือนล้อแลในเกม Car Parking เลยทุกคนว่าปะ <laughs> เหมือนล้อแลเลยนะเนี่ย มันรู้สึกว่ามันเข้ากับรถปะวะ ไม่ค่อยเข้าสักเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยนี่เท่ว่ะ แต่ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่สำหรับผมนะเฮ้ยอันนี้เท่อะครับทุกคนโคตรเท่เลยเอานี้แหละของแต่งทุกอย่างแม่งฟรีนะครับอันนี้ก็คือนี่ไงความหนาของล้อนะครับทุกคนนี่มันจะแบบปิ้นออกมาทุยไม่ใช่ความหนาของล้อนี่ความหนาของแม็กนะครับ มันจะปิ้นออกมาจากยางแบบนี้นี่โอเคเอาไว้ประมาณนี้เลยกันนี่คืออะไรโอ้ขนาด เอาใหญ่ๆไปเลย <laughs> ใครแม่งจะบ้ามาทำอย่างนี้วะ ต้องเอาล้อประมาณไหนวะรถคันนี้อ๋อนี่ไงทุกคนนี่คือความแบบน่าจะเป็นความหนาหรือความบางของยางนี่แหละมั้งปรับขนาดแม็กด้วยให้มันแบบ ให้ยางมันเล็กลงได้ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรจะประมาณนี้แล้วกันเอายางแบบบางๆเลยแล้วก็ลดขนาดอันนี้เอา สักสีนะกำลังดีเนาะ นี่คืออันนะข้างหน้าต้องปรับทีละอันเฮ้ยมันมีเลขบอกว่ะแจ๋ว ผมลืมบอกทุกคนเลยเกมนี้มันเปิดเพลงในเกมได้ด้วยนะทุกคน แบบเปิดเพลงในเกมจริงๆอ่ะแบบเอาเพลงในเครื่องเรามาใส่อ่ะแล้วก็เปิดฟังได้เลยไม่รู้ว่าคนอื่นจะได้ยินเสียงเราหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่นะเพราะว่าผมเล่นกับเพื่อนผมแล้วเพื่อนผมไม่ได้ยินเสียงเพลงเว้ยมีผมได้ยินคนเดียว โอเค เอาทรงประมาณนี้อะครับทุกคนต่อมานี่เป็นสีแม็กใช่ไหมผมเอาสีขาวนี่แหละแม็กเนี่ยเอาสีขาวนี่แหละเนี่ยทุกคนนี่มันสามารถติดลำโพงได้เว้ย สีรถผมเอาสีเหลืองในการมันดูเด่นๆดิไม่ใช่สลิมนะเฮ้ยเสียงรถเหรอวะ ไหนลองดูดิ โอ้ปรับเสียงรถได้ทุกคน อุ้ยโคตรเท่อะอันที่3ดิ อุ้ยไม่เท่าไหร่ โอ้อันที่4โคตรโหดเอาที่4นี่แหละ เดี๋ยวผ่อนก่อนเดี๋ยวกลัวโดนลิขสิทธิ์เพลงผ่อนก่อน เฮ้ทุกคนดูชื่อผมสักก่อนโคตรเท่อะ การเลื่อนแบบมองขึ้นมองลงแบบเนี้ยเหมือนงั้นหัว Free Fire พูดงี้ดีกว่าง่ายดี ก็คือถ้าเราแบบเลื่อนนิ้วขึ้นไปข้างบนจอมันจะเป็นการกดลงแต่ถ้าเราเลื่อนไปข้างล่างจอมันจะหงายหน้าขึ้นเลยหงายหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นหงายหน้าขึ้นคืออะไรวะนี่มันจะมีการถอดแว่นด้วยนะครับเนาะโคตรเท่อะเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวละครก่อนมีการ emo ด้วยนะครับมี emotion ต่างๆด้วยนะครับนี่อันที่1เต้นนะ อันที่2กดหยุดก่อนอันที่2อ้าว3เยลโล่ อันที่4อันที่5เย้ยืนแอคว่ะโคตรเท่อะ ที่6เดี๋ยวนะผิด อันที่6งอ ที่7ที่เคนั่งว่ะอันที่8อ่ะเฮ้บเนาะนั่งอย่างเท่เลยอันที่8โอเค มาดู option ในรถพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะ option ในรถเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดูหรอกดูแล้วแหละแต่ยังเล่นไม่เป็นนะเดี๋ยวมาทำความเข้าใจพร้อมกันดีกว่า อันแรกดูจากรูปอ๋อนี่ฝากระบะเปิดไว้ดีกว่า อันที่2คืออะไรวะ ไฟเหรอ ไฟอะไรวะอ๋อ ไฟนี่ไฟลำโพง โอเคอันนี้คืออะไร รูปกล้องคืออะไรวะ ซูมเข้าไป อันนี้คืออะไรยูเคเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเกมแม่งดีว่ะ เฮ้ยเกมดีว่ะ ปรับแต่งในนี้ได้ด้วยเอาไปแบบจัดทรง แบบจัดทรง จัดทรงแบบเผื่อเราจัดมาผิดอะไรเงี้ย เฮ้ยรถกระจกว่ะเอาว่ะเปิดกระจกสิครับ ผมได้ใส่ลำโพงในรถมาหรือเปล่าวะไม่น่าจะได้ใส่ลำโพงในรถมานะ เปิดประตูครับเปิดประตู เนาะ ถ้าเราเปิดประตูเราจะไม่ลงทุยถ้าเราเปิดประตูเราจะไม่สามารถลงรถได้นี่ปัดน้ำฝนด้วย โอเคนี่เปิดอ๋อ เอาเรื่องว่ะRGB คืออะไรวะ อ๋อมีโหมด RGB ด้วย ไอ้เชี่ยเท่ชิบหายเอาไปคำหยาบด้วยอ๋อไม่น่าจะมีอะไรนะมั้งโอเค เราจะมาเปิดเพลงกันทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดเพลงที่ไม่มีลิขสิทธิ์แล้วกันนะ เพลงไอ้นี่แหละไม่มีลิขสิทธิ์ชัวร์โอเคเดี๋ยวผมจะเปิดเสียงทุกคนดูนะ ผมจะลดอันนี้ลง <laughs> ถ้าเราลดอันนี้ลงเสียงไม่จะแตกเลยนะครับ เปิดไว้ อันนี้เป็นรถ ฮึบฮึบ เพลงเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเสียงโคตรดังเลยเอาเป็นว่ามันเปิดเพลงได้แล้วกันอ่ะ ไปเราไปซิ่งรถกันเลยนะครับทุกคนก่อนจะซิ่งเนี่ยเราต้องปิด นี่ให้เรียบร้อยก่อนดูซิว่ารถคันนี้มันจะแรงสักแค่ไหนนะครับเฮ้ยแล้วถ้าผมไอ้นี่อ่ะ เดี๋ยวนะ ถ้าผมแบบปรับโช้คไปด้วยเวลาขับอ่ะมันจะเป็นไงวะ ฮึบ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  โอ้ปรับโช้คเวลาขับอ่ะ โคตรเท่อ่ะเกมแม่งโคตรดีอ่ะ ถึงภาพมันจะไม่สวยก็เถอะนะทุกคน โอ้ยแต่เดี๋ยวยากไปหน่อยวะ ไม่ อุ้ยเสียงรถโคตรเพราะนะเสียงรถเพราะนะ ไม่ธรรมดานะเสียงรถเนี่ย อุ้ยมีรอบตัดด้วยว่ะ150แล้วว่ะ โคตรแรงครับทุกคน ไปเราอันนี้คืออะไรวะอันนี้คืออะไรวะโอ้ มีน้ำมันด้วยมันมีดับรถด้วยเหรอวะดับรถดิ ไอ้เคดับรถได้ว่ะอันนี้คืออะไรไฟพามาร์ก เปิดไฟ อ๋อเกมโคตรดี อันนี้ไฟเลี้ยว อ๋อ โอเคสตาร์ทรถเราจะไปเติมน้ำมันกันนะครับทุกคนดูที่มันจะเติมได้ไหม ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างโอเคครับตรงนี้ อุ้ยโคตรชอบเสียงเวลาเปลี่ยนเกียร์ทุกคนเสียงโคตรดีอ่ะ ถึง เกมนี้มีข้อเสียอย่างเดียวคือเรื่องภาพนะครับถ้าภาพสวยเป็นอะไรที่ดีมากเลย แล้วก็เข้าใจแหละเนาะมันจะได้เล่นแบบทุกคนไงโทรศัพท์ไม่แรงก็เล่นได้อะไรแบบเนี้ย200อ่ะ200น่าจะเต็มอยู่ โอเคพอแล้วมั้ง รูปคนเล่าตรงนั้นน่าไปดีวะลองไปดู ว่ามันจะมีอะไร ร้าน มันมีโต๊ะสนุกข้างในแล้วก็มีอะไรข้างนอกก็ไม่รู้ เป็นโต๊ะกินข้าวกินเบียร์อะไรแบบนี้ เอาไว้ดื่ม มีที่ไหนน่าไปอีกรูปแก๊สนี่คืออะไรวะ อุ้ยเสียงรถแม่งโคตรดุอ่ะ ใครอยากเล่นนะครับก็เขาไม่ได้จ่ายนะไปหาโดดเอาเองเดี๋ยวจะลองขับรถเล่นอีกสักพักนึงนะครับ ชอบเสียงเกมมันมากเลยชอบเสียงรถมากเลยอ่ะ เสียงรถโคตรดุ เฮ้ยมีสนามบอลด้วยว่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายสวัสดีครับ